เอาปวดเข่าของตัวเองนะคะปวดเข่าตัวเองเนี่ยถ้าเผื่อเราอายุมากนะคะแล้วน้ำหนักเรามาก เราพยายามลดมันไม่ลดมันลดได้แค่นี้นะคะ แล้วเราก็เขาไม่ให้ทำในสิ่งที่ขึ้นขึ้นลงลงกระไดแต่บางทีมันกิจกรรมของเรามันต้องไปอะนะคะเราก็ไป พอปวดเข่าคุณย่าก็ทาน12 เม็ดแล้วนะตอนนี้นะคะ มันลดลงลูกอย่างเห็นได้ชัดเลย7 วันนี่ปวดเข่าก็หายคุณย่าไม่เคยทานยาแก้ปวดเข่าเลยนะคะ คุณย่าก็เห็นว่าชีวิตเรานี่ มันอยู่กับอาหาร ได้แต่เราต้องเลือกกิน ให้เป็นประโยชน์แล้วถ้าเกิดเรากินอาหารประโยชน์เนี่ยตัวเราก็จะสะอาดค่ะร่างกายก็ขับถ่ายด้วยดีผิวพรรณก็ดีแล้วเมื่อเลือกอาหารที่ไม่ได้มากก็มีตัวเลือกอีกอันคืออาหารเสริมสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยก็เป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่เสริมเข้าไปได้นะคะ เพราะเราสอนเราทำงานเราจบมาทางด้านสาธารณสุขนะคะ เราจบมาทางวิจัยเราก็อ่านศึกษาดูหมดเลยแล้วก็เอ๊ะไปมีประโยชน์ทุกอย่างเลยแต่นี่มันมีว่าวันที่อาหารที่เราทานแต่ละวันเนี่ยบางทีมันไม่มีผักกันลูกเราเลือกไม่ได้แต่อันเนี้ยเม็ดหนึ่งเท่ากับผัก1 กิโลเนี่ยนะเราก็คิดว่ามันแทนผักได้เราก็เป็นอาหารเสริมส่วนหนึ่งที่มาแทนผักได้แล้วได้ครบทุกอย่างพอทานไปแล้ว7 วัน 10 วันอันที่หนึ่งคือนอนหลับได้ดีอันที่สองก็คือการขับถ่ายปกติแล้วมีคนชมว่าคุณย่าหน้าตาผ่องใสผิวพรรณดีเราก็ไม่รู้ว่าผิวพรรณเราดียังไงเพราะเราก็อายุแค่นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ทานก่อนคนไข้อะค่ะ แล้วก็เอาสิ่งที่เรา ได้ประสบการณ์จากตัวเราเนี่ยไปบอกต่อแล้วเมื่อคนไข้เขาศรัทธาเราเขาเชื่อเรานะฮะ เวลานี้คุณย่าพูดอะไรคนก็เชื่อหมด <laughs> ผู้สูงอายุก็เชื่อคนไข้ก็เชื่องั้นตรงนี้ก็ เราก็จะเอาสิ่งที่ดีไปให้เขาอะค่ะมันเป็นอาหารเสริมนะลูกไม่ใช่ยานะคะ เราทดแทนได้เพราะบางคนไม่กินผักนะฮะหลานชายคนหนึ่งผมแดงใช่วันนั้นก็เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์บอกคุณทานสาหร่ายที่ผมดำมาตอนเนี้ยอยู่ม.4 แล้ว
สาหร่ายมันเหมาะสมกับคนที่ไม่ป่วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ทำไมถึงเหมาะสมกับคนที่ไม่ป่วยเนื่องจากว่าการที่เราจะบำรุงร่างกายเนี่ย เราควรจะมาจากทัศนคติที่เราต้องการ กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะเพื่อป้องกันนะครับโรค อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการชะลอและลดความเสื่อมของอวัยวะนะครับต้องเรียนว่าทุกวันนี้โรคที่เรารู้จัก ไม่ว่าเราจะพูดโรคอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่ นะครับเกิน 80% เกิดจากอาการเสื่อมของอวัยวะทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งโรคตับโรคไต โลหิตจาง นะครับ โรคผิวหนังนะครับส่วนใหญ่มาจากความเสื่อมของอวัยวะทั้งสิ้น แล้วต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจ ว่าความเสื่อม ของอวัยวะเกิดขึ้นเร็ว กว่าเมื่อ 60 ปีที่ผ่านมามาก เดี๋ยวนี้เราอาจจะมองเห็นว่า คนอายุ 40 กว่าก็เป็นเบาหวานกันแล้ว นะครับ อัตราของผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยโรคตับ อักเสบเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นโรคเกี่ยวความเสื่อม ซึ่งมาพร้อมกับการใช้ชีวิต ในสมัยปัจจุบัน นะครับ เนื่องจากว่า อาหารที่เรากินน้ำที่เราดื่ม อากาศที่เราหายใจ มันเกิดการปนเปื้อนมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเราจึงเห็นว่ามีคำศัพท์ใหม่ๆออกมามากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการ เราได้ยินคำว่าอาหารคลีน นะครับ ได้ยินคำว่าอาหารลีนนะครับ ได้ยินคำว่าออร์แกนิกนะครับทำไมมนุษย์ถึง ต้องไขว่คว้าหาความบริสุทธิ์ เพราะว่า ทุกวันนี้เราบริโภค ของที่ปนเปื้อนมากเกินไป นำมาซึ่งความเสื่อมของอวัยวะรวดเร็วเกินไป นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอายุยืนขึ้นนะครับ แต่ก็มาพร้อมกับโรคที่รุมเร้าเรามากขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับ
อันดับหนึ่งแห่งยุคนี้กับสาหร่ายเกลียวทองBest อาหารมหัศจรรย์ที่มีค่าและให้ประโยชน์กับมนุษย์ หนึ่งเดียวของภูมิปัญญาไทย ที่ถูกกล่าวขานให้เป็น Manna from Heaven หรือยาทิพย์จากสวรรค์ที่สร้างมาเพื่อคนทุกคน โปรโมชั่นพิเศษ สาหร่ายเกลียวทองBest 1 กระปุก 530 บาท พิเศษ 5 กระปุก 2,000 บาท ยังไม่พอ เรายังแถมชนิดแบบพกพาให้อีก 1 ซอง สั่งด่วนตลอด 24 ชั่วโมง